โอ้ใช่ไหมน้องจินพวน เด้อหรือว่าจะแบบทักทายสาวผู้ไทยก็โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ภาษาไทยก็ยังอ่านไม่ออกเนาะภาษาอังกฤษค่อยจะเหลือเลย <laughs> พี่มนัสสวัสดีค่ะ พี่มนัสทำอะไรอยู่นะคะขออนุญาตใส่แว่น จอดไว้นั่นล่ะโอ้ยรถทัวร์ก็จอดไว้สี่แยกกูแจ็คเราไปนอนบ้านนั่นสาวผู้ไทยพัดทินบอกโอ้ย ไปนำหากันบ่ไปนอนสาวผู้ไทยพัดทินเอาไว้หัน ไปเพิ่ม กำลังใจให้กันและกันค่ะจ้านะคะ น้องนางน้อง นางนางคนสวยน้อง มีใครมาไหม มีใครจะเลื่อนคอมเมนต์ให้นอนนี่ จอดอยู่ที่ปริยวันนะคะ จอด น้องนางจะปิดบ้านไปใส่บ่น้องนางน้องนางง่วงเหรอพ่อวันนี้ไปตัดไม้ไผ่อะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอบกับพ่อแว่นนะคะ ตุ๊กหรือนั่งรถสามล้อเข้าไปบ้านพี่ประสิทธิ์อีกเหรอ โอ้ ไอสถานีบัวใหญ่เนาะ ไม่ ทวิน ไม่สิ้นความรักเด้อ ไม่มาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กี้ก็มีน้องฟ้า พูดนะคะ ดียินดีค่ะ ยินดีนะคะ แล้วก็แม่สงวนก็ทักทายพ่อแว่นนะคะ นางก็เลยวินอยู่นะคะ วินวินวินอยู่นะคะ เวียนหัวนะคะ <laughs> น้องหนูแดงกินข้าวเสร็จหรือยังพี่เก็บบ้าน บ้าน11 โมงนะคะ น้องแสงคำก็ยังอายุยังน้อยอยู่นะคะ <laughs> เวลาก็ยังน้อยน้องหนูแดงหนูแดงก็ทักทาย อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ยิ่งเกิดมาทักด้วยน่ารักมากเลย อ๋อ น้องพลอยจะนอนบ้านพี่นาง ไอ้คนร้อยเอ็ดก็เลยว่ากระสั้นไอ้กระสินอนน้ำเด้อโอเคจ้า มีหมอนแตวอยู่ หลายใบอยู่เด้อหมอน วันอะไรวันที่เท่าไหร่ น้องนางก็เป็นงงๆอยู่เนี่ย นึกก่อน โอ้ ปู่ปิ้งปลาไว้ให้ เดี๋ยวปิดบ้านจะไปนั่งกินปิ้ง ถามอีหยังพ่อนะคะ ถามสาวผู้ไทยนะคะ หรือว่าทักทายสาวผู้ไทยเนาะ บ้านน้องนะ นานแล้วนะคะยินดีต้อนรับป๋าสุพรนะคะ มาจากเกาะลันตา <laughs> สาวผู้ไทยสิเป็นนางไรยุ่งไฮเดอร์ ไปนำหาน้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะลุงแว่นขอบคุณน้องพลอยใสแล้วก็ขอบคุณพี่สาวอีกหนึ่งคนนะคะ เสื้อสี สีนะคะ คนร้อยเอ็ดก็บอกว่าไปอยู่บ่อเฮ็ดไปอยู่บ่เห็นว่าสันไปไสไปหาน้องแสงข้ามไปอยู่หาบ่เห็นว่าสัน มุงบ่ต้องมุงบ่ต้อง สาวผู้ไทยสิเป่าให้ ต้องเอาโทรศัพท์ลง เพราะว่าตัวหนังสือ ตัวหนังสือต้องอยู่ ควรจะอยู่ใต้คางของเรานะคะ สวัสดี แว่นนะคะพี่สุชานันก็ตอบกับน้องพลอยนะคะ สวัสดีทักทายจ้ะแล้วก็น้องพลอยก็สวัสดีค่ะ คุณสุ ฝันดีจ้า ขอบคุณจ้าน้องนะ ฝนตก โอ้โต้ลมฝนตก โอ้ไม่ต้องใส่ผ้าเลยใช่ไหมเอาผ้าขม้าก็พอเนาะเอาผ้าขม้า11 โมงก็เปิดบ้านแค่วันละ1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ สาวผู้ไทยพระถิ่น อ้าวไปยาว <laughs> จะปิดบ้านแล้วเมื่อกี้ง่วงก็ง่วงนะ นั่งหา กำลังรับชมค่ะยินดีต้อนรับค่ะประจงภูกิ่นหิน ยินดีต้อนรับนะคะ ปริบันเปิดบ้านอยู่ บ้าน11 โมงนะคะ น้องแสงคำก็ยังอายุยังน้อยอยู่นะคะ <laughs> เวลาก็ยังน้อยน้องหนูแดงหนูแดงก็ทักทาย ทักทายน้องพลอยสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ขอบคุณในระบบนะคะ ที่ ไอ้นำพาเพื่อนๆได้มารู้จักกันนะคะ ขอบคุณค่ะอาป้าแล้วทีนี้ไปแตะหน่อยก็ไปแล้วน้องนางเอ้ย รถทัวร์จอดจนสี่แยกตัวจักรจะไปหาได้จังไดนี่ <laughs> จะนั่งรถไฟไปนั่งรถทัวร์ ก็เก็บไว้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับ เต็มแล้วแต่เวลารถเอา <laughs> ทำไมสวนทาง เพียงพกหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไร สวัสดีค่ะ คุณสุชานันนะคะ น้องพลอยทักทายพี่สุชานันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของ พี่สุชานันค่ะ ทักทาย นะคะสวัสดีจ้านะคะ แล้วก็พี่สุก็ตอบกับพ่อแว่นนะคะ สวัสดีค่ะ มีใครมาไหม มีใครจะเลื่อนคอมเมนต์ให้นอนี่ จอดอยู่ที่ปริยวันนะคะ จอด หมอน อะไรคะ หมอนน้องแม่สวย เอ้า ใช้มือก็ไปจิ้มไม่ถูกสักที ดูเดี๋ยวก็ค้างนะเนี่ย สวัสดีจ้า ค้าง แบตก็หมด กลับมาจากทุ่งนาก็มา จะเปิดบ้านสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่มีใครมาเมื่อกี้เงียบสนิทเลยนะคะ เงียบสนิท ง่วง เอาสวัสดี สาวผู้ไทยพัดถิ่นนะว่ารับใจจ้านะคะ ขอบคุณค่ะที่รับใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นยังไงนอกไปได้บ้านฝนตกไหมนอ ตอนนี้คิดว่ากับพักกัน ไปกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าน้องนางอ่านคอมเมนต์ไม่ครบก็ขออภัยนะคะ อ่านช่วยกันค่ะ อ่านแล้วก็ตอบกันไป เป็นจังสั้น ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น้องสีแพรว่าจังไดน้องสีแพร เพื่อนสีแพร เอาสาวผู้ไทยกับตาตีบคือปริยวันอยู่บ่ มาสาวผู้ไทยเพิ่นบ่ได้ตาตีบเลยเพิ่นตาโตโต นางก็เลยวินอยู่นะคะ วินวินวินอยู่นะคะ เวียนหัวนะคะ <laughs> น้องหนูแดงกินข้าวเสร็จหรือยังพี่เก็บบ้าน ครับ ต่อโอ้บ่ต้องโอ้บ่ต้องให้น้องอันน้องสาวผู้ไทยพัดทินเพิ่นไปอันเป่าให้มันบ่เพิ่นไปไล่ น้องจิรพรก็หายไปด้วยนะคะ มุ่งบ่ต้องโอ้มุ่งบ่ต้องเอาสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ให้น้องนั่งนั่งโอ้ยให้สาวไปอันสาว ลูกเรือพระท่านได้พ่อลอยอยู่ นอนแล้ว โอเคค่ะโชคดีค่ะลุงแว่น เวลาลุงแว่นรถนะคะ ทุกคน น้องนางลืม มาแล้วมาเป็นกำลังใจให้น้องนางค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ <laughs> ล้น 5,000ยังคะพ่อ ลูกเรือพระท่านเดี๋ยวพ่อรออยู่ นอนแล้ว โอเคค่ะ โชคดีค่ะลุงแว่น เวลาลุงแว่นรถนะคะ ทุกคน <laughs> เมื่อกี้นะกว่าจะถึงสระกว่าจะถึง20 นาทีเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญค่ะ วิ่งไปวิ่งมา ขอบคุณค่ะพี่สุขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ไปนิดไปหน่อยไปเยี่ยมบ้านคนโน้น ไม่ ไปกินอะไรกันดี จะ กลับบ้านแล้ว สาวผู้ไทยวิน ก้มๆเงยๆสวัสดีครับ คุณมานะนะคะลุงแว่นบอกว่าจะนอน กับสี่แก้วแล้วก็หัวใจมือเลยนะคะ ใบเทากว่าอปโท ใบเทากว่าแล้วพ่อ อยู่อุดรธานีเนาะโอ้ยหมูสิไปถือบ่สิแยกจตุจักรเนาะ โอ้ยว่ามาแล้วก็เลี้ยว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  จะคิดถึง และคอยห่วงใย ครับครับสวัสดีครับ แม่สงวนนะคะ พี่ประสิทธิ์ก็ทักทาย โอ้ยยุงก็ยุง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 